สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเข้าสู่ ระบบการเรียนออนไลน์นะครับ หลังจาก หยุดเทศกาลปีใหม่นะครับ ทำไมต้องกลับมาเรียนออนไลน์นะครับ เพื่อชะลอดูสถานการณ์นะครับ เรื่องของโควิดนะทั้งตัวใหม่ทั้งตัวเก่าเกิดขึ้นหลายตัวซะเหลือเกินนะครับ โควิดช่วงนี้ ก็เพื่อความปลอดภัยของตัวนักเรียน และครอบครัวนะครับ ทางโรงเรียนก็ได้มีการหยุด เพิ่มเติมนะครับ กลับเข้าสู่สถานการณ์เรียนออนไลน์นะครับ เพื่อให้ทุกฝ่ายสบายใจแล้วก็ปลอดภัยในทุกๆฝ่ายร่วมกันนะครับ เอกสารประกอบการเรียนของเราวันนี้ป สอง ลูก หนังสือหลักภาษาและการใช้ภาษาไทยนะครับ หน้าหนึ่งร้อยห้าสิบสองถึงหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบแปด เดี๋ยวไปเรียนเรื่องอะไรกันดีไปดูกันนะครับ อ่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องประโยคนะครับ ประโยค ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับ เราจะไปดูเรื่องประโยค ประโยคคืออ่าคำหรือว่ากลุ่มคำนะครับคำหรือกลุ่มคำ ที่นำมาเรียบเรียงกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์นะครับว่า ใคร ทำอะไรที่ไหน อย่างไรนะครับ ใครหรือสิ่งใดนะครับทำกริยาอะไร นะครับ มีอาการอย่างไร หรือว่าอยู่ในสถานภาพใดๆ นะครับ พูดง่ายๆก็คือประโยคคือการนำคำมาเรียบเรียงกันให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะครับ พูดออกมาอ่านออกมาแล้วมีใจความที่สมบูรณ์สามารถ สื่อสาร ให้เกิดความรู้นะครับ ให้เกิดทักษะ เกิดทักษะการสื่อสาร สามารถสื่อสารได้อย่างถูกต้องนะครับ การนำคำหรือกลุ่มคำ มาเรียบเรียงกันให้ได้ใจความ เขาเรียกว่าประโยคนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ มันหลุดออกจากปากมา มันก็เป็นประโยคหมดนะครับ เพียงแต่ว่าจะเป็นประโยคกี่ส่วน สองส่วน สามส่วน จะเป็นประโยคที่สมบูรณ์หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับ การพูดของเราว่าเราจะพูดออกมาในประเภทไหนนะครับ ดังนั้นประโยคเป็นเรื่องที่ มนุษย์เราทุกคนใช้อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ ในการเรียนในรายวิชาภาษาไทยก็เพียงแค่ เอาคำหรือกลุ่มคำ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันมาจำแนกแจกแจงมาจัดหมวดหมู่เท่านั้นเองนะครับ เป็นการนำเอาคำพูดในชีวิตประจำวันเรามาจัดใส่หมวดหมู่ว่า มันมีองค์ประกอบอะไรบ้างในประโยคที่เราพูด ในทุกๆวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับใน อี พี นี้ ประโยคที่ มนุษย์เรานะครับพูดอยู่ใน ชีวิตประจำวันพูดอยู่ทุกๆวันนะครับ จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองส่วนนะครับ ในระดับป สอง นี่ไม่ต้องเรียนยากนะครับ ไปดูส่วนของประโยคองค์ประกอบของประโยคมามีสองส่วนนะ ส่วนที่หนึ่งคือภาคประธานนะครับ ก็จะมีประธานนะครับประธานคือผู้ที่จะแสดงอาการต่างๆออกไปนะครับบางครั้งในรูปประโยคอาจจะมีขยายประธานด้วยก็ ก็ได้นะครับไม่ไม่ได้ผิดนะครับ ส่วนที่สองนะครับส่วนที่สองคือภาคแสดง ภาคแสดงก็จะประกอบไปด้วยกริยานะครับกริยาคืออาการที่ประธานนะครับแสดงออกมา ไม่ว่าประธานจะเป็น มนุษย์คนสัตว์สิ่งของนะครับเมื่อแสดง อะไรออกมาก็แล้วแต่เขาเรียกว่ากริยานะครับเขาเรียกว่ากริยา กริยาก็คืออาการต่างๆที่ประธานแสดงออกมาเช่น เดินนั่งกินนอนหัวเราะร้องไห้นะครับ หรือแม้กระทั่งคำว่าตายก็เป็นกริยานะครับ ในรูปประโยคบางประโยคอาจจะมีขยายกริยาด้วยก็ได้นะครับ ภาคแสดงอีกตัวหนึ่งคือกรรม กรรมคือตัวที่รองรับ การกระทำของประธานออกมานะครับ กรรมเนี่ยเป็นตัวรองรับ การกระทำของประธานนะครับรองรับทั้งประธานทั้งกริยา ประธานแสดงกริยาออกมากรรมก็เป็นผู้รองรับ การกระทำของประธานออกมานะครับนี่ก็คือภาคแสดงนะครับภาคประธานมีประธาน ภาคแสดงมีกริยากับกรรมแล้วก็ ส่วนขยายก็สามารถมีได้ทั้งสามส่วนนะครับ ไปดูตัวอย่าง กลุ่มคำหรือว่าคำ ที่นำมาเรียบเรียงกันแล้วทำให้ เกิดเป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์นะครับ นักเรียนดูรูปภาพรูปนี้ครับ น่าจะเป็นทางม้าลาย หน้าโรงเรียนหน้าสถานศึกษานะครับ ประโยค ให้มาว่า เด็กๆเดินข้ามถนนนะครับเวลาพวกเราเดินข้ามถนนถ้า อยู่หน้าโรงเรียนถ้ามันมีทางม้าลายก็ให้ข้ามตรงจุดทางม้าลายนะครับมีสัญญาณไฟ ได้ยิ่งดีนะครับโดยเฉพาะในเมืองใหญ่ๆก็จะมีทางม้าลาย แล้วก็สัญญาณไฟจราจรให้รถหยุดแล้วให้คนเดินข้ามนะครับ เด็กๆเดินข้ามถนนนะครับเด็กๆเป็นประธานเดินเป็น เดินเดินข้ามเนี่ยเป็นกริยานะครับถนนเป็นกรรมเด็กๆเหยียบย่ำนะครับ ไปดูตัวอย่างกลุ่มคำหรือว่าคำที่เรียบเรียงกันแล้วได้ เป็นประโยคที่ได้ใจความสมบูรณ์นะครับ ภาพนี้นะครับหมาวิ่งไล่แมวนะครับ แต่ในภาพเนี่ยเป็นแมววิ่งไล่หมานะครับ แต่บทความประโยคให้มาบอกว่าหมาวิ่งไล่แมวแต่ในภาพแมวอาจจะวิ่งไล่หมาก็ได้นะครับ ประธานก็คือหมานะครับถ้าดูตรง ดูตรงบทความดูตรงข้อความนะครับ กริยาก็คือวิ่งไล่นะครับส่วนใครเป็นกรรมล่ะแมวเป็นกรรมนะครับเพราะโดนหมาวิ่งไล่นะครับ เพราะโดนหมาวิ่งไล่ แต่ในภาพเนี่ยเป็นแมววิ่งไล่หมาถ้าดูตามภาพแมวอาจจะเป็นประธาน วิ่งไล่เป็นกริยานะครับส่วนหมาเป็นกรรมเพราะโดนแมววิ่งไล่นะครับ อ่าอันนี้คือกลุ่มคำนะครับที่เรียบเรียงกันแล้วได้ใจความสมบูรณ์เรียกว่าประโยคนะครับ อีกสักตัวอย่างนะครับอันนี้เป็นประโยคสองส่วนมีแค่ประธาน กับกริยานะครับ ประโยคไม่จำเป็นต้องมีกรรมก็ได้นะครับประโยคมีแค่ประธานกับกริยาก็สามารถเป็นประโยคได้เขาเรียกว่าประโยคสองส่วนนะครับ แต่ก็ต้องได้ใจความนะครับประธานกับกริยาบวกกันแล้วได้ใจความ มีแค่ประธานกับกริยาเขาเรียกว่าประโยคสองส่วน ถ้ามีกรรมเข้ามาเพิ่มเขาก็เรียกว่าประโยคสามส่วนนะครับในระดับชั้นป สอง นะครับจากภาพครับเป็นภาพของม้าของเรากำลังวิ่งแข่งกันนะครับ รูปประโยคให้มาว่า ม้าวิ่งเร็วนะครับประธานก็คือม้านะครับ วิ่งเนี่ยเป็นกริยานะครับคำว่าเร็วเนี่ยเป็นขยายกริยานี่ก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับประโยคที่ยกมาให้นักเรียนเรียนกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ